วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เขายายเที่ยง มีภารกิจนะคะพาน้องม.6 มาทัศนศึกษาพี่ม.6
ครับ
ค่ะจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย
ครับบรรยากาศเขายายเที่ยงนะครับ นี่คือ เขาเรียกอะไรคุณแอนเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ย อ่างเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมรอบๆนะครับเดี๋ยวจะมีปั่นจักรยานแล้วก็มีขึ้นรถสองแถวนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถสองแถว เป็นไงบ้างเด็กๆเป็นไงบ้างเคยมากี่ครั้งแล้ว เคยมาครั้งแรกครับ เคยมาครั้งแรก <laughs> หัวหน้าแก๊งหัวหน้าทีมครับคุณเลิศ เคยมากี่ครั้งแล้ว
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยเอา ครั้งแรก <laughs> คุณเดือนเป็นไงบ้าง
ยังไม่ให้มาค่ะ
ยังไม่เคยมาเอาเดี๋ยวเราจะไป ขึ้นรถสองแถวนะครับ มีขึ้นรถสองแถวก็ปั่นจักรยานอ้อม เดี๋ยวขึ้นรถสองแถวไปชมมุมต่างๆนะครับไปดูกันครับ ครับรถสองแถวไอ้จักรยานปั่นได้ กี่บาทจักรยานครับ
จักรยาน40กับ80ค่ะ
40กับ80
80แบบเดียว40ค่ะเดียว
อ๋ออันนี้ราคามาตรฐานหรือราคาปกติ ราคาประจำเนาะ ครับแล้วได้เวลากี่ชั่วโมงปั่น
ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ได้1 ชั่วโมงเนาะต่อคันนะครับตอนนี้เด็กๆกำลังหาจักรยาน ไปซื้อตั๋วกันเนอะลูกดูคันที่ ดูก่อนเด้อวิ่งไปแล้วอย่าไป โซ่ตก ระหว่างทางไหม เคยมาหรือยังลูกเคยมากี่ครั้งแล้ว ไม่เคยเพราะฉะนั้นปั่นระวังหลงทางเด้อ <laughs> ให้หลงเด้อ <laughs> มีทางเดียวเดี๋ยวนี้เด็กมาจุดนี้จะมาซื้อตั๋วก่อนนะครับซื้อตั๋ว ปั่นจักรยาน เคยมายังลูกเคยมายัง เคยมายัง ฮะกี่ครั้งแล้ว เฮ้ยจริงนะ เอา
หนูเพิ่งมา
โอเคโอเคฝั่งนี้เด็กกำลัง ต่อคิวซื้อตั๋วนะครับ ราคาจำหน่ายปั่นเดียว40ปั่นคู่2เท่ากันครับก็เป็น80นะครับ ตอนนี้เรา มาช็อป <laughs> กังหันลม ไอ้ที่ซื้อนี่70เนาะ
จ้ะ
กำลังจะต่อ2 อันร้อย
กำลังจะต่อแม่ค่ะ
<laughs> ได้อะไรลูกเคยมาไหมสาวๆเคยมาไหมลูก ฮะ
ต่อแม่
ไหนมาแล้วมาแล้วใช่ไหม โอ้เดี๋ยวกลับมาก่อนนะครับมาขอช็อปก่อน นะครับช็อปอันนี้ร้านค้า ทีมนี้นะครับ ร้านค้า ครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเคยมายัง เคยมายังลูก เอา <laughs> ถามว่าเคยมาหรือยัง เอาเดินระวังหลงเด้อเอาไปไหนครับไกด์ถามไกด์ก่อนจะไปไหนนี่ จะไปไหนไกด์นี่ <laughs> เราจะไปผายายเที่ยงนะครับเราขึ้นรถสองแถวไปผายายเที่ยงครับ อ๋อนี่คือมุมนี้นะครับมุมนี้ เส้นทางท่องเที่ยวนะครับไปพระอาทิตย์ตก ผายายเที่ยงปลูกป่าลอยฟ้าแล้วก็ ครับนี่จุดที่เราจะไปนะครับ เอามาครับมาครับลูกใครขึ้นอีก ใครจะขึ้นอีกมา เด็กๆเอามา เม ยาวีโอ้เพิ่งเจอลูกสาวเอาเขินอีก <laughs> มา มีกล้องแล้ว นะครับสถานที่ท่องเที่ยวผายายเที่ยงนะครับผายายเที่ยงตัวนี้ เอา ต้องเต็มคันถึงจะออกใช่ไหมครับ เต็มคันถึงจะออกใช่ไหมเอามาลูกมา เอาได้เลยเอาคู่กับ รอถ้าไม่เกือบนี่รอเลยล่ะ <laughs> โอเคนะครับเรากำลังจะขึ้นรถไปเส้นทางท่องเที่ยวผายายเที่ยงนะครับ โอ้ยไหนดูหน่อยลูกหน่อยหลอกดูหน่อยสวยสวยสวยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่แขวอีกแขวอีก
แล้วเดินต้องจับกันนะเดี๋ยวลอยปิวลอยขึ้นบน
เดี๋ยวหอยจับขาไว้
ครับเราต้องขึ้นรถสองแถวจะไปเที่ยว ผายายเที่ยงนะครับตอนนี้ กำลัง ลงคือเรามาจุด มันสูงตอนนี้กำลังลงนะครับ
เวลาเขาเบรกนะหัวมันจะทิ่มลงไปเด้จับคอเสื้อไว้ด้วย
ไม่ได้เอาเป๋าตังมาอยู่บนรถด้วย ขอ speed shutter แบบเยอะๆขอ
เรากำลังลงเขานะครับ
speed shutter เยอะ
มัน ความสูงเยอะค่ะ
ๆฮะ ใช่ แต่มันก็ทำให้อากาศ
ครับจุดแรกที่เราขึ้นรถสองแถวมานะครับ เส้นทางท่องเที่ยวผายายเที่ยงนะครับไปดูว่าจุดแรก จุดชมวิวแล้วก็ที่พักผ่อนเราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง อ้าวอ๋อสมาชิกอยากถ่ายรูปมาเชิญเชิญเชิญครับ เชิญเชิญ เอา นับคนไปด้วยเด้อมีลูก3มา4คนนี่ จะหลง เอาเข้าเลย อ้าว คันนี้มานะครับขบวนมากับรถสองแถวคันนี้ <laughs> ไปเราไปชมข้างในกัน เอาเดินดีๆนะครับสมาชิก <laughs> กำลังเดินไปชมจุดชมวิวนะครับ ผายายเที่ยง
เยอะดีเหมือนกันนะแต่ความไม่เคยทำ ความรู้อยู่ว่ามันมีแบบนี้นะมันทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เอามุมไหนมุมแรกก่อนนะครับ
ดำเนินการ
เดี๋ยวเราพับดูมุมแรกมุมนี้ก่อน ว้าว โอ้ มองด้านนี้นะครับเห็น อันนี้เป็นลักษณะของไลเคนนะครับความชื้นแต่ชื้นๆจะขึ้นสีเขียว โอ้ ครับดูมุมนี้นะครับ นู่นเส้นทางสีสวย ริมลำตะคองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูมุมต่อไป อ้าว โอ้คุณเลิศเรามีอุปกรณ์เหมือนกันนะครับ อันนี้เส้นทางไปจุดต่างๆ
เลยเห็นหมดแล้ว
มา
มายัง
หน้าคุณเลิศหายครึ่งนึงหรือเปล่าคะ
ไม่หาย
คุณเลิศกำลังจะเซลฟี่สมาชิกนะครับ
มา
อ้าว คุณเลิศกำลังจะเซลฟี่นะครับ ด้านโน้นมีชิงช้าด้วย
เราเซลฟี่ไม่ค่อยเป็น
ไปตรงไหนวิวสวย
โอเคนะครับมามุมนี้ มาชมวิวสวยมุมนี้
ออกมาสวยมาก
ไหนคนสวยจริงไหมนะคนสวยลองไปนั่งดู
เอาชี้
คนสวยไปนั่งอยู่นะครับ
นี่เรานั่งถ่ายเดียว
ยืนได้หรือยังรูป
ไม่รู้จะถ่าย
ได้ยังได้ยัง
นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เราถ่าย
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวให้ดูมุม ถ่ายรูปด้านนี้นะครับ
ตรงไหนที่ตรงนี้
ให้ดูเบื้องหลังความสวยด้วย ขออีกรูปคุณต้อม ครับภาพนี้บรรยากาศมาครับ เราจะอยู่เบื้องหลังความสวยให้คุณต้อม นะครับขอกล้องนี้สักอันนะครับ คุณต้อมเข้าไป โอ้โห โอเคครับ สวย คนก็สวยวิวก็สวยแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะมุม วิวข้างล่างกันนะครับ
ไหม
นี่
ถ่ายเดียวก่อนถ่ายเดียวก่อน
นี่นะคะ ถ่ายร่วมกันตรงนี้
อือ
นี่ เออตรงนี้สนุก คุณสวัสดิ์เอาตรงนี้
นะครับ
เฮ้ยตกเด้อ
อันนี้วิว เส้นทางสวยข้างล่าง
ต้อมจะเพาะเจ้าได้รูปแล้วพ่อเจ้า
ฮะ
จับต้นไม้จับกิ่งไม้ไว้ด้วย
จับต้นไม้
เดี๋ยวไงเงย
หาลมมาจะไปไก่เด้อหาลม
เออนั่นแหละ
หันหน้ามาหาพี่นี่แหละ
เอา action
กำลัง action กันนะครับ
เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้ ถ่ายรวม มาคุณเลิกเอารวมกัน
สวยอยู่แปลว่า อยู่สวยนะครับ
3 4
ดูนางแบบกิตติมศักดิ์ของเรานะครับ หัวหน้ากลุ่มสาระภาษาไทย
3 4
โอ้แสดงว่านี่เขา
เดี๋ยวดูก่อนว่าสวยไหม
สวยไหมครับคุณแอน
สวยค่ะ คนหรือวิวคะ
ทั้งวิวทั้งคน ทั้งวิวทั้งคน
ต้องแบบนั้น
หนึ่งสอง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับนางแบบ ขอยกมือครับขอโบกมือหน่อยยกมือหน่อยโอเคสวยมากกลุ่มนี้นะครับมุมนี้ หลังนะครับกำลังอยู่ในลมพวัง
บุรีรัมย์ตัวเดียวอ่ะ
<laughs> โอ้ได้เสื้อ45 ปีมาโชว์ด้วยนะนี่
พาไปเทอร์มินอลอยู่น้องขวัญไปเปลี่ยนอยู่
ไปเปลี่ยนยูนิโคค่ะเข้ายูนิโคไปเปลี่ยนค่ะ
ไปเปลี่ยน
ไม่ได้รูปสักทีหรอก
เอาคนงาม เอา
ทำไม
หนึ่งหนึ่งสอง ชมมุมสวย
อยากได้
บนเขายายเที่ยงนะครับ
หนูจะขอรูปเดี่ยวรูปเรียนบอกว่าพี่ต้อมไม่ให้เรียนหยุด ไอ้ขวัญมันบอกว่าพี่ต้อมไม่ให้มันหยุด
มีอันนี้มีถ้ามีเหตุผล
ไม่4 ถึง 8เขามีตาคุดมาแล้วไง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผายายเที่ยงนะครับมุมผายายเที่ยง มุมนี้มา มุมที่เขา ยิงหนังสติ๊กเอาเม็ดพันธุ์นะครับเม็ดพันธุ์เพื่อ เพาะพันธุ์ให้กับ ท้องทุ่งนะครับ ท้องทุ่งพื้นป่าทางด้านนี้ และด้านโน้นสมาชิกกำลังถ่ายรูปมุมสวยต่างๆ นะครับลำตะคองแล้วก็ เส้นทางสวยด้านล่าง